สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ แอดมิน Aquapro จะมาสอนวิธี Connect GoPro กับ โทรศัพท์มือถือนะคะ สไลด์ลงอย่างนี้ค่ะ แล้วกด Preference กด Connection แล้วก็เปิด Wi-Fi นะคะ on แล้วกด Connect Device เลือก GoPro App แล้วเราก็จะมาดูที่มือถือ เปิดที่เปิด Wi-Fi ด้วยนะคะ แล้วก็เลือกที่ GoPro App เสร็จแล้วเราก็อยู่ข้างซ้ายมือเราก็เพิ่มตรงนี้นะคะ เพิ่ม อ่าก็บอกให้เปิดบลูทูธด้วย กดเพิ่มนะคะ อ่าเขาบอกว่า we found your camera your GoPro กด connect อ่าแค่นี้นะคะ มันก็จะ connect อัตโนมัติเลย แล้วอันนี้เราก็สามารถตั้งชื่อได้ ชื่อก็จะประมาณ แปด ตัวอักษร ถ้าเกิดน้อยกว่านี้มันก็จะตั้งไม่ได้นะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้เราอัปเดต อัปเดตเอ่อ Camera Update นะคะ มันก็จะแบบเอ่อพัฒนาให้มันดีมากขึ้นนะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ รอมันจะอัตโนมัติเลยค่ะ แต่ว่าใครที่ไม่ได้อยากอัปเดตก็สามารถกด skip ไปก่อน แล้วพอเรามีเน็ตที่เสถียรหรือว่าเราอยู่กับที่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ค่อยมาอัปเดตเวอร์ชันมันอีกทีนึงค่ะการอัปเดตเวอร์ชันเนี่ยข้อดีก็คืออาจจะทำให้กล้องเราไม่ค้างหรือว่าแบบเออมันจะอันนี้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ กด next connect เข้าร่วมไปยาวๆเลยค่ะ การอัปเดตเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีแบตเตอรี่กล้องที่พอสมควร หรือว่าเราอาจจะแบบทำไปชาร์จไปนะคะ เราแนะนำให้อยู่กับที่นะคะในการอัปเดต เพราะว่าถ้าเกิดเราอัปเดตแล้วเราไม่อยู่กับที่เราเคลื่อนที่เรานั่งรถอยู่ขับรถอยู่เงี้ยอาจจะทำให้กล้อง error ได้นะคะ แล้วก็เอออาจจะทำให้กล้อง error เสร็จแล้วมันจะมา reset ยากนิดหนึ่งค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กด continue อันนี้เขาก็เป็นการที่จะให้เอ่อในโทรศัพท์อะค่ะ transfer ไฟล์ลงไปในคอมพิวในแคมราอีกรอบหนึ่ง ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณสอง สองนาทีนิดๆก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ในระหว่างนี้เราไม่ควรทำอะไรกับมันนะคะ ควรรอให้มันเสร็จเรียบร้อย โอเค ใกล้จะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะคะ โอเค รอให้มันติดตั้งเองเลยนะคะ ไม่ต้องไปกดอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวคลิปต่อไปแอดมินจะมาสอน trip ในการใช้ GoPro เรื่อยๆนะคะ อ่า โอเค มันขึ้นตัวอย่างนี้แล้วไม่ต้องตกใจนะคะ ก็เข้าๆอาจจะต้องใช้เวลาประมาณโดยรวมแล้วประมาณ ห้า นาที แต่ว่ามันก็จะมีวิธีอัปเดตอีกวิธีหนึ่งก็คืออัพผ่านคอมพิวเตอร์ ได้นะคะ แต่อันนี้ อัพผ่านมือถือก็สะดวกสบายดีค่ะ ก็จะพัฒนาเฟิร์มแวร์ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ อะไรที่เป็นบั๊กติดอยู่ค้างอะไรเงี้ยค่ะ GoPro เอ่อ GoPro เขาจะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ โอเค ขึ้นว่า update complete แปลว่า อัปเดตเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า ข้างซ้ายมาแล้วค่ะ ใช้แบตกินแบตไปประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม ใช่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมรับฟัง Aquapro ซื้อก่อนคุ้มก่อนที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ